วัดยังคงเป็นศูนย์รวมของชาวชุมชนจันเสนไม่เพียงแต่เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น วัดจันเสนยังเป็นที่จัดกิจกรรมของชุมชน เป็นเสมือนพื้นที่ส่วนกลาง เป็นลานบ้านลานเมืองที่ชาวบ้านใช้เป็นที่จัดกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น กิจกรรมวันแม่ที่ชาวบ้านชุมชนจันเสนร่วมกันจัดขึ้น
มาทุกครั้งค่ะที่ทางวัดจัดงาน ทางวัดมีงานเนี่ยจะมาทุกครั้ง พ่อแม่พี่น้องลูกหลานอะไรเนี่ยจะได้มารวมตัวกัน เวลามีงานใหญ่ ๆ ก็พวกชาวบ้านเนี่ยลูกหลานก็จะมาเนี่ยรวมกันที่วัดเนี่ยค่ะ
ก็มีมาทุกเทศกาลนะคะเทศกาลใหญ่ๆที่มาก็คือเป็นงานประเพณีเช่นสงกรานต์แล้วก็วันเข้าพรรษาแล้วก็มางานวันแม่เนี่ยรู้สึกประทับใจ
เช่นเดียวกับในอดีตที่วัดจันเสนได้ทำหน้าที่เป็นเบ้าหลอมรวมจิตรวมใจของคนในชุมชน งานประเพณีสำคัญสำคัญของชาวบ้าน อย่างลอยกระทงก็จัดกันที่วัดจันเสนแห่งนี้ กระทั่งการสร้างพิพิธภัณฑ์จันเสนเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ก็เป็นผลจากการขับเคลื่อนของพลังชุมชนด้วย
ซื้อแป้งไปถุงนึง แป้งโอเคเอาตังค์ให้น้อง
แม่บ้านในชุมชนจันเสนก็ยังคงมีจิตศรัทธามาร่วมแรงร่วมใจกันหาอาหารการกินในยามที่วัดมีกิจกรรมงานใดก็ตาม
ก็จะทำอย่างเงี้ยช่วยกันในวัดวัดทำอะไรก็ทำช่วยกันหมดทุกอย่าง คือจะไม่เลือกแม้แต่อะไรเลยแหละ มีอะไรก็ช่วยกันหมด เช่นลอยกระทงเนี่ย คุณยายจะต้องเตรียมไว้แต่เนิ่นๆเลย
มโนตาม ด้วยเดชะสันจวจนา
นอกจากความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับชาวบ้านที่ถือเป็นพลังขับเคลื่อนเกื้อหนุนกันและกันแล้ว สถานศึกษาอย่างโรงเรียนก็มีความใกล้ชิดกับวัดอย่างแยกกันไม่ออกอีกด้วย วัดจันเสนเป็นห้องเรียนพุทธศาสนาของโรงเรียนจันเสน ทุกวันอาทิตย์จะมีเด็กนักเรียนมาเรียนพุทธศาสนา โดยมีพระเป็นผู้สอน ความร่วมมือร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างวัด โรงเรียนและชาวบ้าน ถือเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญที่จะทำให้ชุมชนแห่งนี้ สามารถดำรงรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของตนเองไว้ได้ ท่ามกลางกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงจากโลกภายนอก ทั้งยังสามารถส่งต่อสำนึกรักในท้องถิ่นของตนเอง จากคนรุ่นหนึ่งสู่คนอีกรุ่นหนึ่งได้ด้วย